วาไรตี้ db ยี่สิบสอง ภูมิใจเสนอ เสือแม่น้ำโขง ตลิ่งอันสูงชันของหาดเซียงควรซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหาดคำจังหวัดหนองคาย เงียบและวังเวงสิ้นดี เนื่องจากเลยเวลาค่อนคืนไปแล้วถึงสองชั่วโมงเต็มๆจันทร์กระจ่างที่ทอแสงสุกสกาวอยู่บนท้องฟ้า สาได้เห็นกลุ่มคนไม่น้อยกว่าสิบคนขึ้นไป ชุลมุนวุ่นวายอยู่กับวัตถุสิ่งหนึ่งซึ่งยังสังเกตเห็นไม่ชัดว่าเป็นอะไร แม่น้ำโขงซึ่งทุกวันเคยไหลเชี่ยวกรากแต่คืนนี้กลับสงบนิ่งเป็นที่อัศจรรย์ใจนัก ละอองหมอกลอยตามกันเป็นแพขาวโพลนอยู่เหนือผิวน้ำยิ่งทำให้อากาศที่หนาวอยู่แล้วเย็นเยียบขึ้นอย่างน่ากลัว ถัดจากตลิ่งอันลาดชันลงไปยังพื้นน้ำชายฝั่งเบื้องล่าง เรือพายสิบลำถูกผูกเรียงติดกันเป็นแพ มีไม้ไผ่ลำใหญ่มัดด้วยเชือกไนล่อนเป็นช่วงช่วง พาดขวางอยู่อย่างหนาแน่น ตรึงเรือทุกลำให้กลายเป็นแพอันมั่นคงแข็งแรงได้อย่างอัศจรรย์ใจ แผ่นเหล็กแบบที่ใช้ปูพื้นรันเวย์สนามบิน หกถึงเจ็ด แผ่นปูทับเอาไว้บนไม้ไผ่อีกชั้นหนึ่งและมัดด้วยลวดอย่างหนาแน่นเหมือนกับจะรอบรรทุกวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งข้ามลำแม่น้ำโขงไปยังฝั่งตรงข้ามอยู่ในที เฮ้ย เล่าให้มันดีๆนะเว้ย เสือกปล่อยให้ลอยไปแล้วก็อ้วซวยตายห่า แค่ค่าจ้างเรือสิบลำเนี่ยอ้วก็ลากแตกอยู่แล้ว ชายฉกรรจ์รูปร่างสูงใหญ่ใส่กางเกงขาสั้นสวมเสื้อแจ็คเก็ตฟิลแบบทหารยืนเท้าเอว ดูกลุ่มคนที่ชุลมุนวุ่นวายอยู่กับแพจำเป็นเอ่ยขึ้นมาเบาๆพร้อมกับห่อไหล่ด้วยความหนาวเหน็บจากสายลมริมฝั่งแม่น้ำโขงที่พัดดังกับพายุฝนนั้น ไว้ใจหน้าพี่วิน โอ้ของทำอยู่ทุกวันน่ะแต่ว่าคืนนี้จะฟาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชายฉกรรจ์รูปร่างผอมสูงอีกคนซึ่งลุยน้ำลงไปลากเชือกจากแพเข้าล่ามที่หลักริมฝั่ง พูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆเนื่องจากอากาศอันหนาวเหน็บของริมแม่น้ำโขงที่ทับทวีเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว เฮ้ยเพิ่งตีสองอ่ะเท้าเพชรไม่เคยผิดนัดอ่ะว่าคิดว่าประเดี๋ยวคงมา ชายฉกรรจ์สวมเสื้อแจ็คเก็ตฟิลคนหนึ่งที่ชื่อวินซึ่งมีลักษณะท่าทางเป็นหัวหน้าพลิกนาฬิกาขึ้นมาดูพร้อมกับพูดกับลูกน้องด้วยน้ำเสียงมั่นใจ เที่ยวนี้อะไรพี่ เบนซ์หรือซีตรองอ่ะ ลูกน้องคนที่ล่ามแพกับเสาหลักเดินห่อไหล่เข้ามาถามต่อไปอีกด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไอ้นบ หรือนี่สอรู้จังเลยวะ หน้าที่ของเรือคอยขับรถขึ้นแพและรอรับทรัพย์ลูกเดียวเข้าใจ วินสบถด่าลูกน้องคนที่ชื่อนบออกไปด้วยน้ำเสียงฉุนฉุน เล่นเอาลูกน้องคนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นต้องรีบผละออกไปนั่งข้างตลิ่งด้วยท่าทางเกรงเกรง เฮ้ยเฮ้ยเอาแผ่นเหล็กปูค่อมแพด้วยระวังเชือกล่ามแพตอนรถขึ้นด้วยนะเว้ย เสียงรถมาแล้วนู่นเตรียมตัวไว้พวกเรา วินซึ่งเหลียวขึ้นไปบนตลิ่งมองเห็นแสงไฟสาดเป็นลำสว่างจ้าอยู่ข้างบนก็ออกคำสั่งให้ลูกน้องเตรียมตัวทันที เป็นที่น่าสังเกตว่าชายฉกรรจ์ในกลุ่มดังกล่าวไม่มีใครสวมกางเกงขายาวกันเลย ทุกคนสวมกางเกงขาสั้นจูและนอกจากนั้นก็ยังไม่สวมรองเท้าอีกด้วย อันเป็นสิ่งที่ผิดสังเกตไปจากธรรมดาสามัญของการแต่งตัวทั่วๆไป อย่างสังเกตเห็นได้ชัด เสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์ชนิดหนึ่งดังแว่วๆอยู่บนตลิ่งอันสูงชัน ซึ่งหนาแน่นไปด้วยไม้ยืนต้นนานาชนิดอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆไฟหน้ารถก็กระพริบเป็นจังหวะสามครั้งแล้วดับไฟมืดเหมือนกับจะรออาณัติสัญญาณจากกลุ่มคนของวินอยู่ในที วินหยิบไฟฉายขนาดเล็กจากกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตฟิลขึ้นมากดสวิตช์สั้นยาวตอบโต้ไปสามครั้งแล้วดับไฟเงียบรอจังหวะอยู่อย่างใจเย็น อึดใจใหญ่ๆต่อมาเจ้ารถลึกลับดังกล่าวก็ค่อยๆขับลงมาจากตลิ่งอันสูงชันซึ่งพรรคพวกของวินได้เซาะดินเป็นร่องทำทางเอาไว้ให้แล้วอย่างช้าๆ บี เอ็ม อ่ะพี่วิน นบซึ่งยืนถือปืนจุดสี่ห้าไขว้หลังอยู่พึมพำออกมาเมื่อเห็นรถเก๋งลึกลับซึ่งเปิดไฟหน้าขับลงมาถนัดตา เออว่าเห็นละ วินตอบเสียงห้วนๆลูกระเบิดผิวเกลี้ยงแบบ M ยี่สิบหก ซึ่งถอดสลักนิรภัยแล้วยัดเอาไว้ในถ้วยแก้วที่ถืออยู่ในมือสั่นระริก ต่อจากนั้นรถ บี เอ็ม ใหม่เอี่ยมก็แล่นเข้ามาจอดที่หน้าแพ พร้อมกับที่ประตูรถด้านหน้าคนขับเปิดผางออก ชายฉกรรจ์รูปร่างอ้วนก้าวพรวดออกมายืนเด่นชัดอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ ทำให้วินต้องถอนหายใจด้วยความโล่งอก เฮ้ยขอโทษขอโทษเว้ยที่ผิดนัดไปครึ่งชั่วโมง ผมมัวแต่หลบทหารของกองหลอน ที่คอยลาดตระเวนอยู่จึงช้าไปหน่อย ชายร่างอ้วนพูดภาษาไทยอย่างชัดถ้อยชัดคำ รถ บี เอ็ม ขายยาก ท้าวเพชรก็น่าจะเอาเบนซ์หรือซีตรองมาให้ผมนะ วินพูดพร้อมกับขยับตัวไปใกล้ๆรถแล้วเดินใช้มือเคาะตัวถังรถไปรอบๆเหมือนกับจะเช็คสภาพตัวถังว่าอยู่ในสภาพดีหรือไม่ รับรองนะไปเป็นรถใหม่เอี่ยมไม่มีชนนะ ผมเพิ่งได้มาจากนักบิน เบนซ์กับซีตรองอะช่วงนี้มันหายาก เที่ยวเนี้ยผมลดให้คุณนาวินเป็นพิเศษก็แล้วกัน ท้าวเพชรแบะท่าให้เมื่อเดาคำพูดของนาวินออกและเมื่อเห็นนาวินนิ่งยอดนักค้ารถเถื่อนประจำหาดเซียงขวดก็เสนอราคาติดต่อกันไปพร้อมเสร็จ ผมขอสองหมื่นห้าขาดตัวเพราะรถอะสภาพใหม่กว่าทุกครั้งเลยนะ นาวินไม่ตอบว่าอะไรแต่ส่งถ้วยแก้วที่ใส่ลูกระเบิดให้ท้าวเพชร ราชาค้าของเถื่อนรับเอาไปถือไว้อย่างงงๆแต่พอเห็นลูกระเบิดถนัดก็ละล่ำละลักขึ้นมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน เฮ้ยระเบิดนี่ระเบิดนี่คุณคุณนาวินคุณหมายความว่ายังไง ถือให้ผมหน่อยท้าวเพชรผมจะเอาเงินให้ นาวินพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเรียบพร้อมกับล้วงมือลงไปในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตฟิลหยิบธนบัตรสามปึกขึ้นมาแล้วส่งให้ท้าวเพชรอย่างไม่มีพิธีรีตอง ท้าวเพชรส่งลูกระเบิดคืนให้นาวินแล้วกรีดปึกธนบัตรดูอย่างลวกลวกเหมือนกับจะตรวจดูว่าข้างในมีการยัดไส้หรือไม่ เรียบร้อย นาวินถามห้วนห้วน ของคุณนาวินเรียบร้อยแต่ของผมน่ะยัง ท้าวเพชรพูดเป็นในๆเล่นเอาทรชนลุ่มแม่น้ำโขงไว้กายเยือกเห็นท่าไม่ดีรีบพูดขึ้นมาเสียก่อน ผมมีสินค้าจะจ้างคุณขนข้ามไปฝั่งโน้นด้วย คุณนาวินจะคิดผมเท่าไหร่ นั่นมันก็แล้วแต่ราคาของสินค้าน่ะ ถ้าแพงค่าจ้างก็ต้องสูงหน่อย นาวินตอบอย่างรู้เชิงสายตาชำเลืองมองเข้าไปในรถ บี เอ็ม แวบ ท้าวเพชรไม่พูดว่าอะไร เขาหันหลังเดินกลับเข้าไปเปิดประตูรถด้านท้ายและพยักหน้าเหมือนกับจะเป็นอาณัติสัญญาณให้ผู้ที่นั่งอยู่บนรถออกมา เมฆก้อนใหญ่ที่เคลื่อนเข้ามาบดบังดวงจันทร์จนมัวซัวไปชั่วขณะ เพิ่งจะเคลื่อนผ่านไปอย่างสดสดร้อนร้อน รัศมีอันสุกปลั่งสาดให้เห็นร่างอวบอัดของหญิงสาวซึ่งอยู่ในชุดราตรีเปลือยไหลที่ก้าวออกมาจากรถอย่างถนัดชัดเจน ผู้หญิงพี่วิน นบลูกน้องคนที่ช่างสอดรู้สอดเห็นซึ่งขณะนี้ขยับเข้ามายืนคุมเชิงลูกพี่อยู่ใกล้ๆพึมพำขึ้นมาเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง เออว่าเห็นแล้ว สวยชิบหายวายวอดเลยมึง นาวินตอบพร้อมกับจ้องสายตาดูหญิงสาวที่อยู่ในชุดราตรีแทบไม่กระพริบ คุณนาวินจะคิดเท่าไร ท้าวเพชรย้อนถามเบาๆ อืม ผู้หญิงและก็สวยซะด้วย ผมคิดหมื่นห้าก็แล้วกัน วินตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเรียบ อะไรคุณนาวิน คนอื่นๆเขาคิดกันคนละสี่พันเท่านั้นน่ะ ลดลดให้ผมหน่อยสิครับ ท้าวเพชรโวยวายออกมาดังๆเมื่อเห็นทรชนรุ่มแม่น้ำโขงโกงราคาจนเกินราคาทั่วๆไปที่พวกรับจ้างขนคนข้ามแม่น้ำโขงเคยปฏิบัติอยู่เป็นประจำที่รถ บี เอ็ม ของคุณน่ะผมยังไม่เคยต่อราคาเลยแม้แต่บาทเดียวนะ บริการของผมชัวร์และปลอดภัยแค่ไหนพวกคุณก็ย่อมรู้ ผมขอหมื่นห้าขาดตัว นาวินยืนยันราคาเดิมออกไปด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว จ่ายให้เขาปะเพิ่มให้เขาอีกห้าพัน ถ้าจะเริ่มเดินทางกันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไม่ถ่วงเวลาโดยเปล่าประโยชน์จ่ายเข้าไปสองหมื่นบาท หญิงสาวในชุดราตรียาวกล่อมพื้นซึ่งยืนเงียบอยู่ตัดบทขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่มีอำนาจ เล่นเอาเท้าเพชรต้องรีบส่งเงินให้นาวินด้วยท่าทางหล่นหลาน ขอบใจมาก ขอบใจที่อุตส่าห์ช่วยเหลือฉันมาโดยตลอดถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือคิดว่าจะเลิกอาชีพขโมยรถกินแล้วก็ ข้ามฝั่งไปอยู่กับฉันได้ ลาก่อน หญิงสาวลึกลับหันไปพูดกับท้าวเพชรด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มไรฟันกระทบกับแสงจันทร์ส่องประกายขาววับเหมือนผิวไข่มุกเล่นเอาทรชนลุ่มแม่น้ำโขงถึงกับมองตาค้างด้วยความตะลึงหลาด ท้าวเพชรหันหลังกลับเดินขึ้นไปบนตลิ่งอย่างเงียบเชียบ เจ้านบลูกน้องคนสนิทของนาวินซึ่งมีหน้าที่ขับรถขึ้นแพก็รีบเข้าประจำที่ ต่อจากนั้นรถ บี เอ็ม ก็ถูกสตาร์ทเครื่องวิ่งข้ามแผ่นเหล็กลงไปจอดนิ่งอยู่บนแพได้อย่างปลอดภัย ขึ้นแพได้แล้วครับ นาวินหันมาพูดกับหญิงสาวพร้อมกับเดินนำหน้าไปโดยไม่ฟังคำตอบ เล่นเอาหญิงลึกลับต้องเอื้อมมือดึงชายกระโปรงขึ้นมาพ้นพื้นแล้วเดินตามทรชนลุ่มแม่น้ำโขงไปติดติด พอขึ้นแพเรียบร้อยแล้วลูกน้องของนาวินเกือบทั้งหมดก็เข้าไปนั่งประจำที่หัวเรือแต่ละลำพายที่ถืออยู่ในมือเตรียมพร้อมที่จะพายให้แพเคลื่อนที่ออกกลางลำแม่น้ำโขง ซึ่งมองเห็นกระจ่างชัดอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์นั้น ลูกน้องสองคนของนาวินที่มีหน้าที่แจวคัดท้ายเรือรีบปลดเชือกที่ล่ามแพออกแล้วช่วยกันเข็นแพให้เคลื่อนที่ออกจากฝั่งโดยเร็ว แพบรรทุก บี เอ็ม เคลื่อนที่ออกจากฝั่งหาดเซียงควนอย่างช้าๆลูกน้องทั้งสองคนของนาวินกระโดดขึ้นประจำหลักแจวที่ติดอยู่กับท้ายเรือทั้งสองหลักแล้วเริ่มแจวแบบตัดกระแสคลื่นเข้ากลางลำแม่น้ำโขงทันที ฝีพายทั้งสิบซึ่งนั่งประจำอยู่ที่หัวเรือแต่ละลำ ก็จ้วงพายเป็นจังหวะเหมือนกับได้ผ่านการฝึกซ้อมมาแล้วเป็นอย่างดี ตัวรถถูกคลุมเอาไว้อย่างมิดชิดด้วยผ้าใบผืนใหญ่เพื่อป้องกันแสงสะท้อนจากดวงจันทร์มิให้ทหารกองหลอนหรือว่าทหารลาวแดงซึ่งลาดตระเวนอยู่ริมฝั่งโขงตรวจการเห็น ชั่วอึดใจใหญ่ๆแพบรรทุกรถ บี เอ็ม ก็ลอยตามกระแสน้ำห่างจากเซียงควนออกไปทุกที หญิงสาวในชุดราตรียืนพิงกระโปรงรถลักษณะท่าทางกระสับกระส่ายและเหลียวกลับไปมองหาดเซียงควนบ่อยครั้ง นาวินซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆชำเลืองดูเครื่องแต่งกายของหญิงสาวด้วยหางตาและพูดลอยๆเหมือนกับจะให้หญิงสาวได้ยิน ชุดราตรีแบบเนี้ยถ้าแพ้คว่ำคุณไม่มีทางรอด หญิงสาวสะดุ้งสายตาก้มลงมองกระโปรงของตัวเองแวบหนึ่งแล้วละล่ำละลักถามด้วยน้ำเสียงตกใจ แพแพเคยคว่ำเหรอคะ ก็ไม่แน่ถ้าเจอเรือลาดตระเวนตามลำแม่น้ำโขงลาวแดงมันยิงเอา ถ้าแพ้คว่ำชุดราตรียาวๆแบบนี้คุณจมน้ำตายแน่ๆนาวินพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แล้วแล้วจะให้ทำยังไงล่ะคะ หญิงสาวลึกลับตะกุกตะกักถามด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ถอดออกทิ้ง ถอดชุดราตรีของคุณทิ้งน้ำเดี๋ยวนี้ คำพูดของทรชนลุ่มแม่น้ำโขงทำให้หญิงสาวต้องเอื้อมมือลงมาจับกระโปรงตัวเองเอาไว้แน่น ใบหน้าที่สวยเฉียบขาดบังเกิดความตื่นตระหนกและลังเลใจจนสังเกตเห็นได้ชัด ปากก็อึกอักอักถามออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆไม่อะไม่ต้องถอดไม่ได้เลยคะนี่ดิฉันไม่มีกางเกงขาสั้นมีมีแต่ซับในบางๆเพียงตัวเดียวเท่านั้น อืม แม่ คุณก็น่าจะเตรียมตัวให้พร้อมนะผมรับจ้างคนข้ามแม่น้ำโขงมาหลายเที่ยวแล้วก็ไม่เห็นคนไหนแต่งตัวชุดยาวเฟ้นเหมือนคนนี่สักคนน่ะ นาวินพูดพร้อมกับส่ายหน้าด้วยความยุ่งยากใจ ดิฉันไม่มีโอกาสทราบล่วงหน้ามาก่อนพอเสร็จจากงานเลี้ยงที่สถานทูตก็ตรงดิ่งมาที่นี่ทันที ยังเตรียมเสื้อผ้าไม่ทันไม่ไม่ต้องถอดไม่ได้เลยคะ หญิงสาวพยายามชี้แจงเหตุผลพร้อมกับต่อรองไม่ถอดชุดราตรีด้วยน้ำเสียงไม่สบายใจ นาวินกระตุกมีดพกออกจากซองข้างเอวและขยับเข้าไปนั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าหญิงสาว และโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงทรชนลุ่มแม่น้ำโขงก็ใช้มือข้างหนึ่งจับชายกระโปรงหญิงสาวลึกลับขึ้นมาเพราะก็ใช้ปลายมีดอันคมกริบกรีดขนานกับลำตัวแรงๆจนกระโปรงหญิงสาวขาดเป็นทางอย่างหน้าตาเฉย อุ๊ยคุณจะทำอะไร หญิงสาวอุทานขึ้นมาด้วยท่าทางตกใจมือทั้งสองยึดชายกระโปรงเอาไว้แน่น นาวินขัดใจขึ้นมาก็เลยตวัดมือข้างหนึ่งดึงร่างอันอวบอันของหญิงสาวลึกลับเข้ามาประชิดตัวและพร้อมๆกันนั้นทรชนลุ่มแม่น้ำโขงก็กระตุกกระโปรงออกจากร่างของหญิงสาวเต็มแรง กระโปรงซึ่งถูกกรีดอยู่ขาดแควกติดมือออกมาทั้งชิ้นหญิงสาวดิ้นอึกอักอักพยายามขัดขืนอย่างเต็มที่ แต่ก็สู้แรงของนาวินไม่ได้ก็เลยต้องยอมให้ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงดึงชายกระโปรงซึ่งขาดแค่ระดับหัวเข่าออกทิ้งแต่โดยดี เมื่อคุณไม่มีกางเกงขาสั้นนะผมก็จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ ทนเอาหน่อยนะครับไปถึงชั่วโมงแล้วก็ถึงฝั่งโน้นละ นาวินพูดพลางปล่อยมือจากร่างหญิงสาวและถอยออกไปยืนพิงตัวถังรถ สายตาจ้องมองดูชุดกระโปรงราตรียาวของหญิงสาวซึ่งขณะนี้โดนเขาหั่นออกแค่หัวเข่าด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม หญิงลึกลับก้มลงมองกระโปรงของตัวเอง ขาอันอวบเรียวงามถูกบีบชิดกันตามสัญชาตญาณ และเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมาเห็นลูกน้องของนาวินทุกคนจ้องมองดูเหมือนกับไม่เคยเห็น หญิงสาวก็เลยตวาดออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนฉุน นี่คุณใส่ลูกน้องคุณหันกลับไปจากฉันได้ไหมอะไรจ้องอยู่ได้ไม่เคยเห็นหรือไง นาวินหัวเราะกากออกมาดังๆและพูดเย้าหญิงสาวด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง <laughs> โธ่คุณก็ไอ้พวกนี้มันไม่เคยเห็นผู้หญิงสวยๆอย่างคุณมาก่อน ทำบุญทำทานกับมันเถอะครับแค่เนี้ยมันไม่สึกหรออะไรหรอกคิดซะว่าเต้นระบำให้มันดูก็แล้วกัน บ้าบ้าฉันไม่ใช่อุยตายคุณคุณนั่นแสงไฟอะไรอะ หญิงสาวกระทืบเท้าเร่าเร่าปากก็สบถด่าออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนฉุน แต่ยังไม่ทันจะจบประโยคสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นแสงไฟจากโค้งลำน้ำโขงทางขวามือเข้าอย่างบังเอิญ จึงอุทานขึ้นมาด้วยความตกใจ เล่นเอาลูกน้องของนาวินต้องหันขวับไปมองเป็นจุดเดียวกันจิบหายแล้วนปขพี่วิน นบสมุนคนสนิทซึ่งจ้องแสงไฟอยู่แล้วและลั่นมาลักขึ้นมาอย่างแทบไม่หายใจ นาวินหันขวับไปดูแสงไฟซึ่งมองเห็นอยู่ลิบๆแล้วพลิกข้อมือขึ้นมาดูนาฬิกาพลายน้ำแวบหนึ่ง มันแล่นอยู่ในร่องน้ำของเราสงสัยจะเป็นเรือลาดตระเวนลาวแดงแน่ๆว่าเช็คเวลาดูแล้วเวลานี้นปขเล่นผ่านหาดคำไปสองชั่วโมงกว่าแล้วเฮ้ยช่วยกันพายหน่อยเว้ยอีกนิดเดียวเราก็จะเข้าร่องน้ำเขตแดนไทยแล้วช่วยกันหน่อย นาวินนักค้าของเถื่อนซึ่งมีความชำนาญและสามารถร่วงรู้กำหนดเวลาเรือนปขของราชนาวีไทยได้ดีว่าจะแล่นผ่านบริเวณตอนไหนของลำแม่น้ำโขง ร้องตะโกนกำชับให้ฝีพายทั้งสิบคนซึ่งนั่งอยู่บนหัวเรือแต่ละลำเร่งสปีดให้แพแล่นเข้าร่องน้ำเขตแดนไทยโดยเร็วแสงไฟและเครื่องยนต์ของเรือที่ดังแว่วๆอยู่ท่ามกลางความมืดมิดของลำน้ำโขง ทำให้ลูกน้องของนาวินจ้วงพายอย่างไม่คิดชีวิต แจวสองหลักที่อยู่ข้างท้ายซึ่งตอนแรกๆอู้กินแรงเพื่อนฝูงด้วยการคัดท้ายอยู่เฉยๆก็เริ่มออกแรงแจวอย่างเต็มกำลัง เล่นเอาแพบรรทุกรถ บี เอ็ม ลอยตัดกระแสเคลื่อนที่เข้าหาหาดคำซึ่งมองเห็นทะมึนลิบๆอยู่เบื้องหน้าเร็วจีเหมือนกับมีเครื่องยนต์ติดท้ายเอาเลยทีเดียว นาวินก้มลงไปแก่ห่อผ้าใบที่วางอยู่ข้างๆรถออกมา นบลูกน้องคนสนิทปราดเข้ามาหยิบ M สิบหก สามสี่ กระบอกจากห่อดังกล่าวไปแจกเพื่อนร่วมแก๊ง สภาพอันฉุกละหุกบนแพบรรทุกรถทำให้หญิงสาวซึ่งเย็บริมฝีปากเงียบไปชั่วขณะต้องเอ่ยปากถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆเรือ เรือลาวแดงจริงๆเหรอคะคุณวิน คุณยิงปืนเป็นหรือเปล่า แทนที่จะตอบวินกลับหันไปถามหญิงสาวด้วยน้ำเสียงห้วนห้วน ไม่เคยยิงอ่ะแต่ถ้าคุณจะเออเออ หญิงสาวตะกุกตะกักตอบยังไม่ทันจะจบประโยควินก็ยัดไม้กระสิงเข้าไปในหน้าช่องลั่นไก แล้วดึงคันรั้งปล่อยกระสุนเข้ารังเพลิงเสียงดังเคร่ง ต่อจากนั้นก็ยื่นปืน M สิบหก ส่งให้หญิงสาวพลางพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว ขณะนี้ลูกกระสุนปืนขึ้นลำเรียบร้อยแล้วเหนียวไกเพียงอย่างเดียวก็ควรระวังอย่าหันปากกระบอกปืนใส่พวกเดียวกันเป็นใช้ได้กระสุนหมดก็บอกผมผมจะบรรจุให้ หญิงสาวรับปืนไปวางไว้บนหลังคารถด้วยท่าทางหวาดหวั่น สายตาจ้องเขม็งไปดูแสงสปอตไลท์จากเรือซึ่งขณะนี้ส่องกราดไปตามลำแม่น้ำโขงทั้งขวาและซ้ายเหมือนกับจะค้นหาพวกค้าของเถื่อนและพวกอพยพที่หนีออกมาจากเมืองลาวอยู่ในที เตรียมตัวมันใกล้เข้ามาแล้ว นาวินตะโกนให้ลูกน้องทั้งหมดที่อยู่บนแพเตรียมตัวเมื่อเห็นแสงสปอตไลท์จากเรือลาดตระเวนซึ่งตัวเขาเองเพิ่งจะพบเห็นเป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้ยินข่าวลือจากพรรคพวกมาหลายครั้งหลายคราว่าขณะนี้ประเทศรัสเซียได้ส่งมอบเรือตรวจอ่าวให้ลาวใช้ลาดตระเวนตามลำแม่น้ำโขง แข่งกับเรือนปขของราชนาวีไทย เพื่อให้มีดุลอำนาจทางน้ำทัดเทียมกันใช้กลาดแพเข้ามาทุกขณะ ลูกน้องคนที่ไม่ได้พายเรือต่างก็ประทับปืนยืนแนบกับตัวถังรถเป้าหมายก็คือเรือลาดตระเวนที่ส่งเสียงกระหึ่มอยู่ทางขวามือโดยอาศัยรถ บี เอ็ม ไว้ที่กำบังด้วยหัวใจอันเต้นระทึก ในขณะเดียวกันฝีพายทั้งสิบคนก็จ้วงพายอย่างไม่คิดชีวิตบวกกับแจวอีกสองหลักที่อยู่ท้ายเรือก็เลยทำให้แพเรือแล่นฉิวเข้าเขตร่องน้ำไทยได้อย่างหวุดหวิดเต็มที่ เราปลอดภัยแล้วพี่วิน นบพึมพำขึ้นมาด้วยความลิงโลดเมื่อเห็นเรือแพลอยเข้าเขตร่องน้ำไทยแต่บัดดลนั่นเองแสงสปอตไลท์จากเรือตรวจอ่าวลาวแดงก็ฉายกลาดเข้ามาจับนิ่งอยู่ที่ตัวแพเป็นจุดเดียวกัน เสียงเครื่องยนต์ของเรือก็ดูเหมือนจะถูกเร่งเครื่องดังกระหึ่ม หัวเรือเบนเข้าเขตร่องน้ำไทยคลื่นแตกกระจายขาวโพลนมองเห็นเลือนลางอยู่ภายใต้แสงไฟหลายพันแรงเทียนนั้นปลอดภัยส้นตีนเนี่ยไอ้นบมึงดูพ่อมึงเลี้ยวตามเข้ามาในร่องน้ำของเราแล้ว นาวินคำรามออกมาดังๆมือข้างหนึ่งก็เอื้อมไปดึงร่างของหญิงสาวที่ยืนตัวสั่นอยู่ข้างๆให้เข้ามาบังส่วนหัวของรถซึ่งเป็นส่วนที่หนาและแข็งแรงที่สุดเหมือนกับจะปกป้องสินค้าที่รับจ้างเท้าเพชรขนมาจากฝั่งลาวให้พ้นจากวิถีกระสุนของเรือตรวจอ่าวของลาวเด็ก มันมันจะยิงเราไหมคะ หญิงสาวละล่ำละลักถามพร้อมกับเอื้อมมือมาจับแขนทรชนลุ่มแม่น้ำโขงเขย่าด้วยท่าทางหวาดหวั่น ลองมันกล้าตามเข้ามาในร่องน้ำของเราแบบนี้แล้วก็แสดงว่ามันต้องฟัดกับเราแน่ๆคุณจะโผล่ออกมาจากหัวรถนี่ก็แล้วกัน นาวินตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเรียบใจก็นึกภาวนาให้เรือนปขที่แล่นผ่านหาดคำไปแล้วให้รีบวกกลับมาเร็วๆเพราะยังไงยังไงโดนเรือนปขจับก็ยังดีกว่าโดนเรือตรวจอ่าวลาวแดงยิงถล่มก็เป็นไหนไหน บัดดลนั่นเองเสียงครางโหยหวนก็ดังสนั่นออกมาจากเรือตรวจอ่าวลาวแดงที่วิ่งแหวกน้ำเป็นทาง กวดตามแพบรรทุกรถเถื่อนเข้ามาอย่างกระชั้นชิดนั้น ประกายไฟเหมือนกับผีพุ่งใต้วิ่งเฉียดแพเลยไปแล้วระเบิดตุ่มอยู่บนชายฝั่งของหาดคำซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบสี่ร้อยหลาดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วลำน้ำ RPG พี่วินชิบหายแล้วพวกมันเล่นงานเราด้วย RPG นบอุทานขึ้นมาดังๆเพราะกับเหลียวไปมองแสงไฟระเบิดบนฝั่งหาดคำด้วยท่าทางแยงแยง มันยิงเตือนเรามันต้องการให้เราหยุดแพเพื่อลากกลับไปฝั่งลาวใจเย็นๆเลยมันเล่นเข้ามาใกล้อีกนิดเฮ้ยหยุดพายไว้ นาวินปรามลูกน้องให้ใจเย็นและพร้อมกันนั้นเขาก็ร้องสั่งให้ลูกน้องทั้งหมดหยุดพายด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ทั้งๆที่กลัวจนขี้แทบขึ้นสมองแต่ฝีพายทั้งหมดก็ต้องทำตามคำสั่งของนาวินอย่างเคร่งครัด แพบรรทุกรถเถื่อนเมื่อไม่มีใครแจวมันก็ลอยเท้งเต้งอยู่กลางลำแม่น้ำทำให้เรือตรวจอ่าวลาวแดงซึ่งฉายสปอตไลท์ดูเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลาต้องชะลอเครื่องยนต์แล้วแล่นตีวงทำท่าเหมือนกับจะเข้ามาเทียบจอด พอเรือตรวจอ่าวหันข้างให้นาวินซึ่งรอจังหวะอยู่แล้วก็ตะโกนขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม ยิง บัดดลนั่นเอง M16 ที่รอจังหวะอยู่บนแพก็สาดกระสุนเข้าใส่เรือตรวจอ่าวเป็นพายุบุกแคมเสียงระเบิดของกระสุนดังสนั่นหวั่นไหวลั่นแม่น้ำโขง ประกายไฟจากกระสุนส่องแสงวิ่งเป็นสายเข้าหาตัวเรือมองดูวูบวาบไปหมดทั้งบริเวณ น่าอัศจรรย์ใจนักทั้งที่ถูกระดมยิงด้วยปืน M16 ในระยะห่างไม่เกินสี่สิบหลาซึ่งเป็นระยะที่เผาขนที่สุดของปืนกลมือชนิดนี้ แต่เรือตรวจอ่าวลาวแดงไม่สะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใด มันยังคงตีวงแล่นตรงรี่เข้ามาหาอย่างไม่สะทกสะท้าน เรือมันมีเกราะป้องกันเว้ยกระสุนปืนเราทำอะไรมันไม่ได้ตัวใครตัวมันเว้ย วินตะโกนสุดเสียงเพราะก็ถอดเสื้อแจ็คเก็ตฟิลทิ้งพลางหันไปคว้าข้อมือหญิงสาวกระโจนตูมลงไปในน้ำอย่างตาลีตาเหลือกเล่นเอาลูกน้องต้องกระโจนตามลงไปเป็นแถว บัดดลนั่นเองปืนกลหนักซึ่งตั้งจังกล้าอยู่ที่หัวเรือตรวจอ่าวลาวแดงก็สลุดกระสุนเข้าใส่แพบรรทุกรถเถื่อนเสียงรัวเหมือนกับประทัดแตก ร่างของลูกน้องนาวินซึ่งกระโดดลงจากแพไม่ทันต่างก็โดนกระสุนผงะล้มระเนระนาดเหมือนกับใบไม้ร่วง และโดยเฉพาะคนที่ทำหน้าที่แจวคัดท้ายถูกกระสุนเข้าอย่างจังถึงกับชิ้นส่วนของร่างกายปลิวว่อนมองเห็นถนัดตาอยู่ท่ามกลางแสงสปอตไลท์ที่สว่างจ้าจับผิวน้ำนั้น นาวินรีบกดร่างของหญิงสาวดำลงไปใต้ผิวน้ำเมื่อมองเห็นแสงสปอตไลท์จากเรือตรวจอ่าวเริ่มฉายกลาดลงมาบนผิวน้ำบริเวณที่เขากับหญิงสาวลึกลับกำลังลอยคออยู่ ประสาทหูก็ได้ยินเสียงคำรามของปืนกลหนักที่ระดมยิงตามแสงไฟลงมาอย่างถนัดชัดเจน อ่าชีวิตทรชนอย่างเขาจะต้องฝังร่างลงก้นแม่น้ำโขงด้วยน้ำมือทหารลาวแดงกลุ่มนี้เสียแล้วหรือนี่ เสือแม่น้ำโขง